คนเรานั้นล้วนต้องตาย แต่ถ้าหากว่าตายแบบไม่เป็นธรรม คนข้างหลังก็พร้อมที่จะแก้แค้นให้ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง Movie4U วันนี้เรามาประเดิมกันที่ EP แรกของซีซั่น 6 เรื่องราวดำเนินมาถึงครึ่งทางแล้ว และจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่ป้อมแคสเซิลแบล็กหลังจากที่จอห์นสโนว์ถูกสังหาร โกสหมาของเขาได้เห่าหอนอย่างต่อเนื่อง มันพยายามจะทำลายประตูออกมาข้างนอก ฝั่งเซอร์ดาวอสที่อยู่ห้องข้างๆ เมื่อเขาได้ยินเสียงโกสอย่างต่อเนื่อง เขาจึงออกมาดูด้านนอก และก็ได้เจอกับร่างของจอห์นที่นอนแน่นิ่งอยู่ท่ามกลางหิมะ เขารีบวิ่งลงไปดูทันที ไม่นานนักเพื่อนๆของจอห์นก็มาถึง เซอร์ดาวอสรีบสั่งให้พาร่างของจอห์นเข้าไปข้างใน พวกเขานำร่างของจอห์นมาวางไว้บนโต๊ะ เอ็ดเพื่อนของจอห์นเสียใจมากที่เห็นจอห์นโดนแทงเป็นสิบสิบแผล เขาค่อยๆปิดตาจอห์นลงแล้วพูดว่าอาริเซอร์เป็นคนทำแน่ๆ เขาไม่ชอบจอห์นมาตลอด เซอร์ดาวอสจึงถามไปว่าเจ้าคิดว่ามีสหายกี่คนที่ไว้ใจได้ เอ็ดก็ตอบไปว่าไม่มี มีแค่เราที่อยู่ในห้องนี้เท่านั้นที่ไว้ใจได้ ซึ่งก็มีไม่ถึง10คน เซอร์ดาวอสจึงสั่งให้เอ็ดไปปล่อยโกสออกมา เพราะพวกเขาต้องการกำลังเสริมทุกทางที่หาได้ เอ็ดก็จะรีบไป แต่ตอนนั้นก็มีคนมาเคาะประตู ทุกคนต่างเตรียมพร้อมที่จะสู้ แต่ทว่ากลับเป็นเสียงของแม่มดแดง พวกเขาจึงเปิดประตูให้เธอเข้ามา พอแม่มดแดงเห็นร่างของจอนก็ตกใจมาก เธอพูดขึ้นว่าข้าเห็นเขาในเปลวไฟกำลังต่อสู้ที่วินเทอร์เฟล แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ เซอร์ดาวอสก็พูดขึ้นว่าข้าพูดแทนไฟไม่ได้ แต่ว่าเขาตอนนี้ตายแล้ว แม่มดแดงเอามือไปสัมผัสที่แก้มของจอนพร้อมกับความสงสัย ว่านิมิตที่เธอเห็นนั้นเป็นของจริงหรือเธอแค่คิดไปเอง ทางฝั่งอารีเซอร์ก็เรียกไนท์วอชทุกคนมารวมกัน และประกาศว่าตอนนี้จอห์นสโนว์ผู้บัญชาการตายแล้วไนท์วอชคนอื่นๆต่างก็ไม่พอใจมากและตะโกนถามไปว่าใครเป็นคนฆ่าจอห์นสโนว์อารีเซอร์ก็ตอบไปตามตรงว่าเขาเป็นคนฆ่าพร้อมกับพวกของเขา เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็ตะโกนด่าอารีเซอร์ว่าเป็นคนทรยศ อารีเซอร์จึงตะโกนพูดกับทุกคนไปว่าพวกเราทุกคนต่างก็ทรยศ จอห์นสโนว์เป็นผู้บัญชาการของข้า ข้าไม่เคยรักเขาเลย แต่ข้าก็ไม่เคยขัดคำสั่งของเขาแม้แต่ครั้งเดียว ความภักดีคือรากฐานของหน่วยไนท์วอชและการพิทักษ์ราตรีคือทุกอย่างของข้า ข้าอุทิศชีวิตให้กับไนท์วอชแต่ทว่าจอห์นสโนว์กำลังจะทำลายหน่วยไนท์วอชเขาปล่อยให้คนเถื่อนผ่านประตูเราไป อย่างที่ไม่เคยมีผู้บัญชาการคนไหนทำมาก่อน เขาพูดด้วยความแค้นว่าจอห์นนั้นมอบดินแดนของเราให้กับพวกมันทั้งๆที่พวกมันปล้นสังหารและข่มขืนประชาชนเรา จอห์นสโนว์ทำสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกต้องเรื่องนั้นไม่สงสัย แต่สิ่งที่เขาคิดว่าถูกมันคือจุดจบของพวกเรา เขาทำให้เราต้องเลือกทำสิ่งที่เลวร้าย และเราก็เลือกแล้ว เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็ไม่สามารถตอบโต้ได้ และจำยอมต้องอยู่ฝ่ายของอารีเซอร์ ส่วนโกสหมาป่าของจอห์นเมื่อมันมาเห็นร่างของจอห์นมันก็อยู่ข้างๆไม่ยอมจากไปไหน เซอร์ดาวอสบอกกับทุกคนว่าป่านนี้อาริเซอร์คงประกาศให้ทุกคนรู้แล้วว่าแคสเซิลแบล็กเป็นของเขา เอ็ดที่แค้นมากก็พูดขึ้นว่าข้าไม่สนใจว่าใครจะเป็นผู้บัญชาการคนใหม่ จอห์นเป็นเพื่อนข้าและพวกบ้านั่นสังหารเขา คราวนี้เราจะล้างแค้นพวกมันบ้าง เขาพูดกับคนอื่นๆว่าเราจะตายในคืนนี้ แต่ก่อนตายเราขอลากอาริเซอร์ไปกับเราด้วย และจะพาทุกคนออกไปสู้ แต่ฝั่งเซอร์ดาวอสก็พูดขึ้นว่าเราต้องสู้กับพวกมันแน่ แต่เราไม่จำเป็นต้องตาย พวกเจ้าไม่ใช่แค่คนเดียวที่เป็นหนี้ของจอห์นสโนว์เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าเซอร์ดาวอสหมายถึงพวกคนเถื่อน เอ็ดจึงรีบบอกกับทุกคนไปว่าปิดประตูให้แน่นหนาอย่าให้ใครเข้ามา จนกว่าข้าจะกลับมา หลังพูดจบเขาก็รีบออกจากห้องไป เพื่อไปตามหาคนเถื่อนมาช่วย ภาพตัดมาที่วินเทอร์เฟล ตอนนี้แรมซี่รู้แล้วว่ามิเรนดาถูกสังหาร เขามองดูศพของเธอแล้วพูดว่าข้ารู้จักนางตั้งแต่อายุ 11 เป็นลูกสาวคนฝึกหมา นางไม่เคยกลัวอะไรเลย เขาลูบหัวเธอแล้วพูดว่าความเจ็บปวดของเจ้าจะต้องถูกชดใช้เป็นพันๆเท่า ข้าอยากจะให้เจ้าได้มาเห็น เขาพูดด้วยความเศร้า เมสเตอร์จึงถามไปว่าจะให้ข้าขุดหลุมฝังศพนางหรือจะให้เผาดี แรมซี่เดินออกมาและพูดว่าจะฝังหรือเผาทำไม นี่เป็นเนื้อชั้นยอดแล่ให้หมากินซะ ทำเอาเมสเตอร์ไปต่อไม่เป็น มันแสดงถึงความโรคจิตขั้นสุดของเขาส่วนรูสโบตันก็พูดชื่นชมแรมซี่ว่าการบัญชาการรบของเจ้าน่าประทับใจมาก เพราะเจ้ากษัตริย์จอมปลอมอย่างสแตนนิสบาราเทียนถึงตายแล้ว พอจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าเขา ข้าจะมอบรางวัลให้กับทหารคนนั้นสักหน่อย แต่แรมซี่ก็ตอบไปว่าไม่รู้ เพราะคนที่สังหารสแตนนิสนั้นคือบรีแอนไม่ใช่ทหารของพวกเขารูสโบตันก็พูดต่อว่ามันเป็นชัยชนะชั้นยอด เจ้ารู้สึกไหม แรมซี่ก็หันมามองหน้าเขาโดยที่ไร้รอยยิ้มรูสโบตันก็พูดต่อว่าข้าก่อกบฏกับบัลลังก์ก็เพื่อที่จะให้เจ้าได้แต่งงานกับซานซ่าสตาร์ก เจ้าคิดว่าการเผาเกวียนยามค่ำคืน และเชือดพวกทหารบาราเทียนที่อ่อนแรง มันเหมือนกับการเผชิญหน้ากองทัพสแตนนิสที่เตรียมพร้อมมาอย่างดีไหม แรมซี่ก็จำใจจะต้องตอบตามความเป็นจริงว่าไม่รูสโบตันก็พูดขึ้นว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นแน่ไม่ช้าก็เร็ว เพราะงั้นเราต้องมีแดนเหนือไว้ต่อกรพวกเขาจะไม่เข้าร่วมกับเราหากขาดซานซ่าสตาร์กไป และเราตอนนี้ไม่มีซานซ่าสตาร์กแล้ว แรมซี่ก็ตอบไปว่าข้าสั่งทหารกับหมาล่าเนื้อออกไปแล้ว อีกไม่นานคงจะได้กลับมารูสโบตันก็ขู่ไปว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เจ้าทำแบบนั้น แต่ถ้าไม่มีซานซ่าสตาร์กแล้ว เจ้าก็จะไม่มีทายาท และเมื่อไม่มีทายาทแล้วล่ะก็ข้าหวังว่าเมสเตอร์จะพูดถูกว่าภรรยาของข้าท้องลูกชาย แรมซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวลเกี่ยวกับตำแหน่งของเขามาก ตัดภาพมาที่ซานซ่ากับทีออนที่หนีออกมาจากวินเทอร์เฟล ทั้งสองมุ่งหน้าขึ้นเหนือ แต่พวกทหารก็พาหมาไล่ตามมาติดๆ ทั้งสองวิ่งมาจนถึงแม่น้ำ ทีออนจะพาซานซ่าข้ามไป แต่น้ำที่เย็นมากซานซ่าก็ไม่กล้าลง ทีออนเลยบอกไปว่าข้าเคยเห็นหมาทำกับนักโทษมาแล้ว ตายแบบนี้ยังดีกว่าโดนหมาขย่ำอีก มากับข้าเถอะซานซ่าที่ได้ยินแบบนั้นจึงจำใจจะต้องลงไปในน้ำ ทั้งสองลงไปในน้ำที่เย็นยะเยือก ระดับน้ำลึกเกือบถึงคอ ทำให้ทั้งสองหนาวจนแทบพูดไม่ออก หลังจากที่ข้ามแม่น้ำมาได้ ซานซ่าก็ไปต่อไม่ไหว เธอหนาวสั่นไปทั้งตัวจนก้าวขาไม่ไหว ทีออนจึงพาเธอไปหลบอยู่ใต้โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง เขากอดซานซ่าเอาไว้เพื่อไม่ให้เธอหนาวตาย ซานซ่าที่ได้ไออุ่นจากทีออนก็รู้สึกดีขึ้น ทั้งสองพักได้แค่แป๊บเดียวเสียงหมาก็ดังขึ้น พวกมันเข้ามาใกล้มากแล้ว ทีออนจึงสั่งให้ซานซ่าหลบอยู่ในนั้น เขาจะออกไปล่อพวกทหาร ซานซ่าก็ไม่อยากให้ทีออนไป เธอพูดขึ้นว่าถ้าไม่มีเจ้าข้าคงไปไม่รอดแน่ แต่ทีออนก็ตอบไปว่าเจ้าต้องรอดจงมุ่งหน้าขึ้นเหนือ ไปหาจอนที่แคสเซิลแบล็กเขาเป็นผู้บัญชาการอยู่ที่นั่น เขาจะปกป้องเจ้าเอง จากนั้นทีออนก็วิ่งออกไป เมื่อพวกทหารมาเจอทีออนก็ถามถึงซานซ่าทันทีว่าอยู่ที่ไหน แต่ทีออนก็โกหกไปว่านางตายแล้ว ขานางหักตอนที่โดดลงมาจากกำแพง ข้าทิ้งนางให้ตายอยู่ท่ามกลางหิมะ พวกทหารก็เกือบจะเชื่อแล้ว แต่ทว่าหมากลับได้กลิ่นของเธอ สุดท้ายซานซ่าก็ไม่รอด พวกนั้นเข้ามาล้อมเธอไว้ จังหวะที่พวกนั้นกำลังจะพาซานซ่ากลับบรีแอนกับพอดริกก็เข้ามาโจมตี เธอจัดการทหารไปหนึ่งคน แต่ก็โดนอีกหนึ่งคนซัดจนร่วงจากหลังม้า แต่เธอก็รีบลุกขึ้นมาสู้ต่อ ฝั่งพอดริกที่เรียนการต่อสู้มา เขาก็สามารถรับมือกับทหารเหล่านั้นได้ แถมยังเอาชนะได้อีกด้วย จากนั้นเขาก็สู้กับทหารคนอื่นต่อ แต่ครั้งนี้เขาพลาดท่าและเกือบจะโดนสังหาร โชคดีที่ทีออนมาช่วยไว้ ทหารโบตันตายจนหมด เมื่อจัดการได้หมดแล้ว บรีแอนเดินเข้ามาคุกเข่าต่อหน้าซานซ่าแล้วพูดว่า ท่านหญิงซานซ่า ข้าขอเสนอตัวรับใช้ท่านอีกครั้ง ข้าจะระวังหลังให้คำปรึกษา และถวายชีวิตให้ตามที่ท่านเห็นว่าสมควร สาบานตนต่อเทพองค์เก่าและองค์ใหม่ ซานซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดตอบรับไปว่า ข้าสาบานว่าเจ้าจะมีที่อยู่ในใจของข้าเสมอ ข้าขอปฏิญาณว่าจะไม่สั่งให้เจ้าทำประการใดที่ทำให้เจ้าเสื่อมเสียเกียรติเด็ดขาด ข้าสาบานต่อเทพองค์เก่าและองค์ใหม่ จงลุกขึ้นเถอะ และการปฏิญาณตนก็เสร็จสิ้น บรีแอนได้รับใช้ซานซ่าอย่างที่หวังไว้ ภาพตัดมาที่ King's Landing ในที่สุดเรือของเจมี่ก็มาถึง เซอร์ซี่ดีใจมากที่จะได้เจอเมอร์เซลล่า เธอรีบวิ่งออกไปต้อนรับ แต่เธอกลับได้เห็นผ้าห่อศพสีทองห่อร่างลูกสาวของเธอมาแทน ผู้เป็นแม่ที่เห็นแบบนั้นก็ใจสลายทันที เธอร่ำไห้พูดกับเจมี่ว่าลูกเป็นเด็กดี ตั้งแต่เกิดลูกน่ารักมาก ข้าไม่รู้ว่าลูกได้มาจากใคร ลูกไม่เหมือนข้าเลย ไม่ใจแคบไม่ขี้อิจฉา เป็นเด็กดี ข้าเคยคิดว่าถ้าข้าสร้างสิ่งที่ดีบริสุทธิ์ขนาดนี้ได้ ข้าก็อาจจะไม่ใช่ปีศาจ แม่มดเคยบอกข้าเมื่อหลายปีก่อน ว่าข้าจะมีลูก3 คน และพวกเขาต้องตาย ทองจะเป็นผ้าห่อศพ ทุกอย่างที่นางพูดเป็นความจริง เจ้าหยุดมันไม่ได้หรอก เธอเริ่มสติหลุดพูดถึงเรื่องในอดีต และเชื่อในคำทำนายของแม่มดนั้นอย่างสนิท เจมี่จึงต้องดึงสติเธอว่าช่างหัวคำทำนายช่างหัวโชคชะตา ช่างหัวทุกๆอย่างที่ไม่ใช่เรา เราเป็นคนที่สำคัญ มีเพียงเราสองคนบนโลกนี้ และทุกอย่างที่เราโดนพรากไป เราจะเอาคืนกลับมามากหลายเท่า เขาโอบกอดเซอร์ซี่แล้วพูดว่าเราจะชิงเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มี เซอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีขึ้น ส่วนทางมาเจอรี่ก็ถูกแม่ชีอ่านคัมภีร์ให้ฟัง และให้เธอสารภาพอยู่ซ้ำๆเหมือนกับที่ทำกับเซอร์ซี่ แต่ฝั่งมาเจอรี่ก็เอาแต่พูดว่าอยากพบลอรัสพี่ชายของเธออยู่ตลอด เธออยากรู้ว่าพี่ชายของเธอตอนนี้ยังอยู่ดีไหม แต่แม่ชีก็ไม่ตอบเรื่องนั้นสักคำ เธอเอาแต่พูดว่าสารภาพซาอยู่ซ้ำๆ และแล้วราชานกกระจอกก็เข้ามา และให้แม่ชีคนนั้นออกไป เขาพยายามกล่อมให้มาเจอรี่สารภาพ แต่มาเจอรี่ก็ยังเสียงแข็งยืนยันคำเดิม ว่าเธอไม่มีอะไรจะต้องสารภาพ ราชานกกระจอกก็ทำอะไรไม่ได้และเดินออกไป ภาพตัดมาที่อาณาจักรดอน ตอนนี้เจ้าชายโดแรนกับเอลลาเรียดีกันแล้ว ทั้งสองเดินเล่นด้วยกันในสวน และแล้วเมสเตอร์ก็นำจดหมายมาให้เจ้าชายโดแรน ไทนี่ที่เห็นแบบนั้นก็หันมามองหน้าแม่ของเธอ เพราะทั้งสองรู้ว่าน่าจะเป็นจดหมายรายงานการเสียชีวิตของเมอร์เซลล่า พอเจ้าชายโดแรนเริ่มเปิดอ่าน ไทนี่ก็จัดการองครักษ์คนนั้น ส่วนเอลลาเรียก็ปักมีดเข้าไปกลางอกของเจ้าชายโดแรนอย่างจัง และเธอก็พูดขึ้นว่าท่านออกจากวังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ท่านไม่รู้จักคนของท่านเลย พวกเขาสะอิดสะเอียนท่าน ซึ่งทหารของเขาก็ยืนนิ่งเฉยไม่ทำการใดๆ เพราะพวกเขาก็อยากจะแก้แค้นเช่นกัน เอลลาเรียพูดต่อว่า อีเลียมาเทลถูกฆ่าและข่มขืน ท่านกลับนิ่งเฉย โอเบรินมาเทลถูกฆ่า แต่ท่านก็ยังนิ่งเฉย ท่านไม่ใช่ชาวดอนนิช ไม่ใช่เจ้าชายของเรา ส่วนเจ้าชายโดแรนก็ยังคงเป็นห่วงลูกชายของเขา ที่เดินทางไปกับเมอร์เซลล่า เอลลาเรียก็ตอบไปว่า ลูกของท่านอ่อนแอเหมือนกับท่าน และคนอ่อนแอไม่สามารถปกครองดอนได้ และแล้วเจ้าชายโดแรนก็สิ้นใจ ฝั่งเจ้าชายคริสเทนที่พักอยู่ในเรือ ก็กำลังวาดดวงตาบนหิน เพื่อใช้ในงานศพของเมอร์เซลล่า และแล้วสองสาวซันสเน็กก็เข้ามาเพื่อจะฆ่าเขา ทั้งสองแอบตามมาจากอาณาจักรดอน ในมีเรียก็ถามคริสเทนไปว่า เจ้าจะให้ข้าเป็นคนลงมือหรือจะให้นางทำเลือกเอา พวกเธอมั่นใจมากว่ายังไงก็จะเอาชนะเจ้าชายคริสเทนได้ ตอนแรกเจ้าชายคริสเทนก็ไม่อยากสู้ เขาบอกไปว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ข้าไม่อยากทำร้ายพวกเจ้า แต่สองสาวก็ยังยืนยันว่าจะฆ่าเขา เจ้าชายคริสเตนจึงเลือกที่จะสู้กับนายมีเรีย อีกหนึ่งสาวก็ยืนดูอยู่ข้างๆ ทั้งสองเตรียมพร้อมที่จะสู้กัน แต่ทว่าเจ้าชายคริสเทนกลับโดนโอบาร่าแทงทางด้านหลังจัดการในครั้งเดียว พวกเธอแค่หลอกเขาให้ไขว้เขวและจัดการอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาที่เมืองเมอริน ทีเรียนกับลอร์ดวาลิสกำลังออกมาเดินข้างนอก ทีเรียนพูดขึ้นว่าเราไม่มีทางแก้สิ่งผิดปกติในเมืองบนยอดพีระมิด 800 ฟุตได้แน่ เพราะงั้นเราถึงต้องลงมาดูเอง ทั้งสองใส่เสื้อผ้าเหมือนกับพ่อค้าทั่วไป และเดินสำรวจตามเมือง ทั้งสองเดินไปเจอหญิงอุ้มลูกน้อยนั่งอยู่ข้างทาง ทีเรียนก็มอบเงินให้ หญิงคนนั้นดีใจมาก ทั้งสองก็เดินไปที่อื่นต่อ เมืองทั้งเมืองไร้ผู้คน เพราะหลังจากการจลาจลผู้คนก็ผวา ทีเรียนพูดขึ้นว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนหรือทำอะไร ก็มีแต่คนจ้องจะฆ่าเรา เราต่อกรกับศัตรูที่ไม่รู้จักไม่ได้ เราต้องรู้ให้ได้ว่าเขาเป็นใคร ลอร์ดวาเลสก็พูดขึ้นว่า พวกบุตรแห่งฮาปี้วางแผนสังหารที่ลานประลองไว้อย่างรอบคอบ หมายความว่าพวกเขาคงได้รับคำสั่งมาจากใครบางคน นกน้อยของข้าได้กางปีกแล้ว ไม่นานเราคงจะรู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร ขณะที่ทั้งสองคุยกัน ก็มีผู้คนพากันวิ่งเข้ามาและพูดว่าไฟไหม้ทั้งสองจึงต้องรีบไปดู ควันจำนวนมากพวยพุ่งออกมา ผู้คนต่างพากันหนีตาย ทีเรียนที่เห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่า เราคงไม่ได้ไปเวสเทอรอสในเร็วๆนี้แน่ เพราะเรือของพวกเขาถูกเผาจนย่อยยับ ส่วนทางเซอร์จอร่ากับดาริโอที่เดินทางขึ้นเหนือมาตามหาแม่มังกร ทั้งสองเจอซากสัตว์ที่ถูกเผาจำนวนมาก จึงมั่นใจได้ว่ามาถูกทางแล้ว ทั้งสองจึงมุ่งหน้าต่อไป เซอร์จอร่าก็แอบเปิดดูแผลของเขาอยู่ตลอด และมันก็ลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่กล้าบอกใคร และเดินทางตามหาแม่มังกรต่อ จนในที่สุดพวกเขาก็มาเจอกับรอยอะไรบางอย่าง หญ้าที่เคยเขียวขจีถูกเหยียบย่ำจนช้ำไปหมด ดาริโอจึงถามไปว่ามันคือรอยอะไร กองทัพอย่างนั้นหรอ แต่เซอร์จอร่าก็ตอบไปว่าไม่ใช่กองทัพแต่เป็นฝูง ทั้งสองก็รู้ทันทีว่านี่คือร่องรอยของชาวโดทรากี้ พื้นหญ้าช้ำไปหมดแต่มีอยู่ตรงกลางที่เขียวขจี เซอร์จอร่าจึงรีบเข้าไปดูในนั้น และเขาก็ได้เจอกับแหวนของแม่มังกรที่เธอถอดทิ้งไว้ เขารีบบอกดาริโอไปว่าแม่มังกรถูกพวกโดทรากี้จับตัวไป ทั้งสองต่างคิดหนักเพราะชาวโดทรากี้นั้นเก่งมาก และภาพก็ตัดมาที่ฝูงโดทรากี้ที่มีจำนวนมหาศาล แม่มังกรก็ถูกจับมาเป็นเชลย พวกนั้นฟาดเธอด้วยแส้และคุยกันอย่างสนุกสนาน แม่มังกรก็จำเป็นจะต้องเดินตามฝูงไป ระหว่างทางสองคนที่จับเธอมาก็เอาแต่เมาส์กันว่าทำไมแม่มังกรถึงมีผมสีขาวแบบนั้น เป็นแม่มดหรือเปล่า ทั้งสองยังคุยกันว่าเมื่อไปถึงที่พักจะขอข่าวหัวหน้าฝูงมีอะไรกับแม่มังกร ทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนาน โดยที่ไม่รู้เลยว่าแม่มังกรฟังภาษาโดทรากี้ออก เพียงแต่เธอไม่ตอบโต้แค่นั้น หลังจากที่เดินทางมาทั้งวันทั้งฝูงก็หยุดพัก สองคนนั้นก็พาแม่มังกรไปหาข่าวของพวกเขา ซึ่งข่าวหัวหน้าฝูงคนปัจจุบันมีชื่อว่าข่าวโมโร เมื่อเขาเห็นแม่มังกรก็พูดขึ้นว่าเจ้าสวยมากข้าดีใจที่ได้เจอเจ้า ไม่มีอะไรดีไปกว่าเห็นสาวสวยเปลือยต่อหน้าอีกแล้ว เขาเข้ามาจะฉีกเสื้อผ้าแม่มังกร แต่แล้วแม่มังกรก็พูดเป็นภาษาโดทรากี้ว่าอย่าแตะต้องตัวข้าเด็ดขาดทำเอาทุกคนอึ้งไปเลยที่เธอพูดภาษาโดทรากี้ได้แม่มังกรยังพูดต่อว่าข้าคือเดนาริสแห่งตระกูลทาเกเรียน ผู้ไม่มอดไหม้ผู้ปลดโซ่ตรวน และเป็นมารดาแห่งมังกร เมื่อทุกคนได้ยินชื่อของเธอที่ยาวเหยียดต่างพากันเงียบ สักพักพวกเขาก็โห่เราะเยาะแม่มังกรอย่างหนัก คาวโมโรพูดขึ้นว่าเจ้าจะมีเป็นล้านชื่อก็ไม่สำคัญ ราชินีลมปาก เจ้าจะต้องกลายเป็นทาสของข้า และหากเทพอาชาเมตตาเจ้าจะมอบลูกชายให้กับข้า เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นจึงตอบไปว่าข้าจะไม่นอนกับเจ้า และข้าจะไม่มีลูกให้กับใครทั้งนั้น จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก และตกทางทิศตะวันออกข้าเป็นภรรยาของคาวโดรโก เมื่อคาวโมโรได้ยินแบบนั้นก็ตกใจไม่น้อยและพูดไปว่า แต่คาวโดรโกตายไปแล้วนะ แม่มังกรก็ตอบไปว่าข้ารู้ข้าเป็นคนเผาเขากับมือ เมื่อคาวโมโรได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า ให้อภัยข้าด้วยข้าไม่รู้ นอนกับคาเลซี่ไม่เป็นเรื่องต้องห้าม จะไม่มีใครแตะต้องเจ้าข้าให้สัญญา และทำการแก้มัดให้แม่มังกรทันที แม่มังกรก็ยังพูดต่อว่า หากเจ้าพาข้ากลับไปยังเมืองเมอรินข้าจะมอบม้าให้กับเจ้า 1,000 ตัวเพื่อเป็นการขอบคุณ แต่ว่าคาวโมโรก็พูดขึ้นว่า เมื่อคาวผู้เป็นสามีตายแล้ว ก็มีเพียงที่เดียวที่คาเลซี่ไม่จะต้องไป นั่นก็คือวิหารดอสคาลิน เจ้าต้องไปอยู่กับคาเลซี่ไม่คนอื่นๆที่นั่น เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็หนักใจมาก ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะรอดไปจากพวกโดทรากี้เหล่านี้ ตัดภาพมาที่ถนนแห่งหนึ่งในเมืองบราวอส อาญาที่ตามองไม่เห็นก็ถูกนำมาทิ้งไว้ที่นี่ เธอกลายเป็นขอทานนั่งรอเศษเงินอยู่ตรงขั้นบันได และแล้วเด็กหญิงคนนั้นก็มาหาเธอเลยพูดว่า ได้ยินข้าพูดไหมนางบอด เจ้าได้ยินคนอื่นคุยกันไหม เจ้าได้คุยกับใครบ้าง เธอโยนไม้ให้กับอาญาเพื่อให้ลุกขึ้นมาสู้กับเธอ อาญาที่ตาบอดก็ได้แต่หยิบไม้เล็งไปมา และเด็กหญิงคนนั้นก็ฟาดเธออย่างต่อเนื่อง อาญาพยายามอย่างมากที่จะตอบโต้ แต่ก็ฟาดไม่โดนเลยสักครั้ง เธอถูกตีหนักจนลุกไม่ไหว เด็กหญิงคนนั้นก็พูดขึ้นว่า ไว้เจอกันพรุ่งนี้ แล้วเธอก็เดินจากไป อาญาเจ็บตัวหนักมาก แต่เธอก็ต้องเข้มแข็ง ภาพตัดกลับมาที่แคสเซอร์แบล็ก ตอนนี้พวกอาริเซอร์ได้มาล้อมเอาไว้หมดแล้ว และเขาก็ขึ้นไปเจรจากับเซอร์ดาวอส อาริเซอร์พูดขึ้นว่า เซอร์ดาวอส เราไม่จำเป็นจะต้องปะทะกัน เราต่างก็เป็นอัศวิน ข้าจะยกโทษให้กับพี่น้องของเราทุกคนที่วางอาวุธก่อนพระอาทิตย์ตก ส่วนท่านเซอร์ดาวอส ข้าจะอนุญาตให้ท่านลงใต้ไปอย่างอิสระ พร้อมกับม้าหนึ่งตัว ส่วนเซอร์ดาวอสก็ตอบกลับไปว่าข้าต้องการเนื้อแกะด้วย ข้าไม่เก่งเรื่องการล่าสัตว์ ข้าต้องการอาหารถ้าข้าจะมุ่งหน้าลงใต้โดยที่ไม่หิวตาย อาริเซอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดอยู่พักใหญ่และตอบไปว่า เราจะให้อาหารท่านไปด้วย จะเอาสตรีแดงไปด้วยก็ได้นะ ถ้าท่านต้องการ หรือจะทิ้งนางไว้ที่นี่ก็ได้ แต่ท่านต้องยอมจำนนก่อนค่ำเท่านั้น ไม่งั้นจะต้องโดนละเลงเลือดแน่ เซอร์ดาวอสก็ตอบไปว่า ขอบคุณเซอร์อาริเซอร์ เราจะปรึกษากันก่อนและจะกลับมาพร้อมกับคำตอบ อาริเซอร์ก็กลับไป จากนั้นเซอร์ดาวอสก็หันมาบอกกับทุกคนว่า ฟังข้านะ ข้าเคยหนีคนแบบนั้นมาตลอดชีวิต จากคำแนะนำของข้า ถ้าเราเปิดประตูนั้นเมื่อไหร่ พวกเขาจะสังหารเราทุกคนทันที ซึ่งคนอื่นๆก็รู้เรื่องนี้ดี แต่ว่าจะทำยังไงหากพวกเขาบุกเข้ามา เพราะไนท์วอชข้างนอกนั้นมีกันทั้งหมด 40 กว่าคน ในขณะที่พวกเขามีกันไม่ถึง 10 เซอร์ดาวอสจึงพูดขึ้นว่า เรายังมีสตรีแดงอยู่นะ พวกเจ้าไม่รู้หรอกว่านางทำอะไรได้บ้าง ข้าเคยเห็นนางทำมาแล้ว พวกเขาจึงต้องรอต่อไป เพื่อให้เอ็ดพาคนเถื่อนมาช่วยได้ทันเวลา ส่วนทางแม่มดแดงที่อยู่ในห้องตามลำพัง เธอรู้สึกเศร้าและสับสน เพราะสิ่งที่เธอเห็นในเปลวไฟกับความเป็นจริงนั้นต่างกันมาก ความเชื่อในเทพแห่งแสงของเธอเริ่มสั่นคลอน เธอจ้องไปที่กระจกและถอดเสื้อผ้า เผยให้เห็นเรือนร่างอันเต่งตึงของเธอ จากนั้นเธอก็ถอดสร้อยคอออก และเธอก็กลายเป็นหญิงแก่อายุเป็นร้อยๆปี ผิวหนังที่เต่งตึงกลายเป็นเหี่ยวย่น เส้นผมกลายเป็นสีขาวและร่วงเกือบทั้งหัว เธอเดินหลังค่อมขึ้นไปนอนบนเตียง และเรื่องราวก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP แรกของซีซั่น 6 เรื่องราวอาจจะไม่ค่อยหวือหวา แต่ก็ปูทางไปสู่จุดเปลี่ยนของเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอาณาจักรดอน ที่ก่อกบฏสังหารเจ้าชายโดแรนและลูก ต่อไปเราคงเห็นพวกเธอลงมือแก้แค้นแลนนิสเตอร์อย่างเต็มรูปแบบ ส่วนทางอาญาก็ถูกนำไปทิ้งเป็นขอทาน คิดว่าคงเป็นการทดสอบอะไรบางอย่าง และทางฝั่งแม่มังกรที่ถูกชาวโดทรากี้จับตัวไป เธอต้องหาวิธีหนีออกมาให้ได้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกของจอห์นสโนว์ที่ติดอยู่ในห้องที่ป้อมแคสเซิลแบล็ก พวกเขายังคงรอคนเถื่อนมาช่วยอย่างมีความหวัง เรื่องราวต่อจากนี้คงเข้มข้นขึ้นหลายเท่า แต่จะเป็นยังไงนั้นเราต้องไปตามลุ้นกันใน EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ